สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ต้นแมคคอยนะครับ วันนี้นะครับต้นจะพามา รีวิวLuxury Car นะครับหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจเลยนะครับอ่ะตามมาดูเลยข้างหลังต้นนะครับ คันนี้นะครับ Mercedes-Benz CLS 53 นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้พาไปชมพร้อมๆกันครับ มาดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเริ่มต้นให้น้องปายดูพาชมรอบคันก่อนนะฮะ คันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นรูปโฉมใหม่นะครับ CLS 53 นะครับ ไฟหน้าเป็น Multi Beam LED แล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น Full LED เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมรอบคันเลยนะฮะ ตรงนี้ล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็ก อลอย 20 นิ้วนะครับ มีโลโก้ AMG นะครับ มาพร้อมกับคาลิเปอร์ AMG ตัวใหญ่ ๆ อย่างนี้นะ ให้คุณมั่นใจนะฮะ ในการหยุดรถได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไร มั่นใจนะครับ ในการเอารถอยู่นะฮะ และตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีการเขียนบอกนะครับ ว่าเป็นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ 4MATIC Plus นะครับ ก็คือตัวนี้เครื่องยนต์เขาจะเป็น 6 สูบเรียงนะฮะ เครื่องยนต์ 3,000 cc มีเทอร์โบด้วย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาอ่ะอยู่ที่การขับขี่แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะฮะอ่ะเดี๋ยวระหว่างเดินชมก็จะเล่าไปเรื่อยๆนะฮะ ด้านหลังนะฮะดีไซน์คันนี้จะออกแบบมาคล้ายๆทรง coupe นะฮะคูเป้นะฮะตัวนี้ ตรงนี้ก็จะฝาท้ายจะเป็นลักษณะลาดลงตามสไตล์ coupe นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมี ducktail ให้นะครับ หรือตัวหางเป็ดนั่นเองนะฮะ ช่วยในเรื่อง aerodynamic นะครับ ในการขับใช้ความเร็วและไม่ล่อนไม่ส่ายนะครับ อ่ะ มาในส่วนของฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะฮะโลโก้ Mercedes-Benz ก็ซ่อนไปด้วย กล้องมองหลังนะครับ มาพร้อมกับ ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวต้นรีวิวแบบเดินมาท้าย เดี๋ยวต้นจะทำให้ดูเลยดีกว่า ตัวนี้นะฮะสามารถเปิดฝาท้ายด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบนะฮะรูปแบบแรกกดที่โลโก้เขาได้เลยนะครับ ใช่ไหม นะฮะแล้วก็กดปิดนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ 1 นะครับ รูปแบบที่ 2 สามารถกดเปิดผ่านรีโมทได้ อันนี้ต้นคงไม่โชว์ให้ดูนะ เพราะว่าก็ทั่วไป รูปแบบที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อของนะฮะกุญแจระบบเป็น keyless ไว้อย่างนี้ได้เลย ถือของมาเต็ม 2 มือทำยังไงคลิกโหมดนะครับตัวนี้ นะครับ เปิดปิดได้เองนะครับ และที่สำคัญคันนี้คลิกโหมดสามารถปิดได้ด้วย นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปชมกันต่อในตัวรถกันอ้าวพอขึ้นมานะฮะเดี๋ยวขอสตาร์ทรถนิดหนึ่งนะอากาศค่อนข้างร้อน คันนี้นะครับรูปแบบกระจกเนี่ยขึ้นมาอยากจะให้ดูเลยว่ากระจกดีไซน์มาแบบไร้กรอบนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่มันสปอร์ตขึ้นนะครับลำโพงตรงนี้นะฮะเป็นสีเงินเข้ากับตัวรถของ Burmester นะครับในส่วนของพวงมาลัย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นเนื้อไม้นะฮะไม้ดีๆตัวหนึ่งเลยขลิบด้วยหนังนะครับบุเป็นรูเพื่อว่าเวลาขับขี่เนี่ยมันกระชับมีเหงื่อมีอะไรเนี่ยมันจะให้ พวงมาลัยไม่หลุดจากตำแหน่งนะครับและแน่นอนพวงมาลัยก็ AMG ครับเป็นรูปทรงพวงมาลัย AMG มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับให้คุณสนุกกับการขับขี่นะครับด้านขวาเป็น up ด้านซ้ายเป็น down นะครับและในส่วน Multifunction คันนี้ผมบอกเลยว่าล้ำสมัยมากๆนะฮะเขาให้มาด้วย เป็น Touchpad นะครับถ้าหลายท่านไม่เคยใช้ Mercedes-Benz หรือหลายๆท่านใช้รุ่นใหม่ก็จะทราบดีถึงความสะดวกนะครับเดี๋ยวต้นจะทำให้ดูในหน้าจอนี้นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ไม่ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาสามารถควบคุมเป็น touchpad ได้เลยนะครับและ touchpad ตรงนี้ไม่ใช่ว่าควบคุมได้ตำแหน่งเดียวเผื่อเราขับรถไปเฮ้ย แฟนเราสามารถควบคุมผ่านเรา แทนได้ด้านนี้นะฮะก็คือมี touchpad อีกอันนึงตรงนี้ รูปร่างเหมือนเมาส์เลยใช้งานง่ายนะฮะคือไม่จำเป็นต้องไปมองเขาสามารถใช้ได้แบบ คือมันสามารถใช้ความเคยชินอะ ใช้ได้เลยนะฮะและตรงนี้ก็จะมี เป็นลูกกลิ้งนะฮะใช้เลื่อนได้อีกเหมือนกัน นะครับและตรงนี้นะฮะจุดขายของเขาเลย Mercedes-Benz ก็ยังมีมาให้อยู่เอกลักษณ์นะฮะเป็นนาฬิกาอนาล็อกตีแบรนด์เบนซ์นะครับเหมือนโรลส์รอยเนาะเขาจะพัฒนาไปกี่รุ่นนะครับเขาก็จะยังต้องมีนาฬิกาอนาล็อกไว้ในรถนะ อ่ะในส่วนของช่องแอร์ตรงนี้นะครับให้มาด้วยกันถึง4ช่องนะครับ แต่ตอนนี้มันเช้าอยู่ต้นไม่แน่ใจว่าจะเห็นไฟ Ambient Light ไหมนะครับอันนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยถ้าเกิดในช่วงเวลาที่แสงไม่แรงเนี่ยฮะผมบอกเลยสวยงามมากและไฟ Ambient Light ตัวนี้ ยังสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะครับส่วนฟังก์ชันลึกๆใช้งานยังไง ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาสามารถแนะนำได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวต้นจะให้ดูแบบเร็วๆต่ออันนี้นะครับในส่วนของคอนโซลกลางตัวนี้ก็ให้มาเป็นคาร์บอนเคฟลานะครับค่อนข้าง หรูสวยงามทนแรงกระแทกเหนียว คือมันทนเลยครับตัวนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บของนะครับให้มาในส่วนของ USB-A 2 ตัวแล้วก็ช่องเสียบ SD card นะครับ ตัวนี้ปิดไปก่อน นะฮะอ่ะมาถึงที่ตัวรถกันแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถเซตเบาะ memory ได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะฮะ และมีโหมดปรับเบาะ เขาเรียกว่าอะไร เบาะร้อนนะครับ อุณหภูมิสามารถปรับร้อนขึ้นมาให้เบาะตรงนี้มันอุ่นขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าได้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้นั่งและก็ฝั่งผู้ขับนะครับ แล้วก็ทีเด็ดคันนี้อีกคันหนึ่ง เราเห็นว่ารถเขาเนี่ย มันเตี้ยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเวลาเราต้องการเข้าห้างสรรพสินค้า หรืออะไรที่มันลาดชัน ตัวนี้เขาให้ ตัวลิฟต์มาด้วยนะฮะ หลายท่านงงว่าลิฟต์คืออะไร มันจะเป็นการยกนะฮะฐานล้อด้านหน้านะครับ กับช่วง ฐานล้อกับยางรถยนต์เนี่ยให้สูงห่างกัน ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ คุณก็จะสามารถขึ้นเนินนั้นไปได้เลยนะครับ สามารถปรับได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะฮะในการ ยกขึ้นนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าม่านหลังนะครับ ตัวนี้มี H Joy HUD ให้ด้วยนะครับ แต่ในกล้องคงจะไม่เห็นนะ เห็นไหม อันนี้มันจะติดละจอ HUD นะครับ จะอยู่ตำแหน่งที่นิ้วต้นชี้แต่เนี่ยกระพริบกระพริบอยู่ โอเค นะครับ ก็บอกความเร็วของคุณได้เลย และที่สำคัญ CLS 53 เป็นรุ่นแรกที่Mercedes-Benz ใช้ระบบ HiQ Boost นะครับ สามารถเพิ่มแรงม้าได้อีก 20 กว่าแรงม้า เจ้าคันนี้มีแรงม้าถึง 450 กว่านะครับ0ถึง100 ใช้เวลาประมาณ 4.5 วิ หรือผมเคลมให้เลย 5 วิละกันไม่ต้องไปหวังกับมันมาก เพราะ 5 วิก็เร็วมากๆแล้วนะฮะ นะครับ และในส่วนของตัวนี้นะฮะก็ให้มาด้วยหลังคาซันรูฟนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้นเปิดให้ดูเลย ใช่ไหมอันนี้ก็คือกดปิดปกตินะครับ อ่ะจุดเด่นอีกที่หนึ่งตอนนี้เรากำลังพิงมันอยู่นะครับ เบาะด้านหลังนี้ตีโลโก้ AMG นะครับ วัสดุบอกเลยเป็นหนังนะครับหนัง Nappa นะครับ มี Alcantara มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นผ้า Alcantara บ่งบอกถึงความแพงเรียบหรูและการยึดเกาะตำแหน่งนั่งได้ดีทำให้เวลาขับในความเร็วเนี่ยคุณไม่หลุดออกจากเบาะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของทางด้านหลังกันไป ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ น่าจะแรงที่สุดและใน CLS นะครับตอนนี้ 53 เพราะยังไม่มี 63 นะครับ และระบบ 4MATIC ของคันนี้เนี่ยสามารถถ่ายกำลังไปล้อหลังได้เต็มๆใน ช่วงความเร็วนะครับ ออกตัวเนี่ยเขาจะออกตัวเป็น 4 เพราะขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยความเร็วได้ที่ เขาจะถ่ายกำลังมาที่ล้อหลังเพื่อให้ประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็จะขับขี่ได้อย่าง เขาเรียกอะไรไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากจนเกินไปนะฮะและเบาะนั่งด้านหลังก็ให้มา ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นั่งค่อนข้างสบายนะสามารถ ใช้งานได้เลย อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นพนักพิงนะครับ ที่พิงแขนก็สามารถเก็บของได้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเป็นแก้วใส่แก้วแชมเปญนะครับน่าจะต้องเป็นแก้วแชมเปญแหละเพราะว่าในขนาดช่องแก้วเนาะมันน่าจะเป็นแก้วอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> นะครับ หรือมันได้โอเคใส่แก้วอย่างอื่นได้ก็ใส่แก้วน้ำใส่อะไรวางได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยว เล่าให้ฟังกันมามากแล้วเดี๋ยวไปเปิดเครื่องยนต์ให้ชมกันนิดนึงก่อนจะจากกันไปและคันนี้ลืมบอกไปเลยนะครับอีกหนึ่งทีเด็ดมันมีระบบนะฮะเขาเรียกว่าหาที่จอดให้เองและจอดเองนะครับเข้าที่จอดกับออกที่จอดได้เองนะตรงนี้ใช้งานยังไงเดี๋ยวสามารถแนะนำกันได้นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสามารถติดต่อต้นได้ที่เบอร์ 097-197-6016 เลยนะฮะโอเคเดี๋ยว ไปชมด้านหน้ากันครับไปครับผมนะครับมาในส่วนฝากระโปรงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูห้องเครื่องยนต์ของเขานะครับ เดี๋ยวกลมนิดฟึบมา ข้างหน้าก็จะเป็นระบบโช้คคู่นะครับฝากันความร้อนก็จะตีโลโก้ AMG มาให้ด้วยสวยงามนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็น 3,006 สูบเรียงนะฮะพละกำลังบอกเลยว่า400 กว่าแรงม้านะครับแรงบิดให้มาด้วยกันถึง500 กว่านิวตันเมตรนะครับถือว่าสำหรับรถเบนซินแรงบิด500 กว่าผมบอกเลยว่ามันแทบจะกระชากคุณติดเบาะเลยนะสำหรับคันนี้อัตราเร่งเพียงแค่0 ถึง 100นะครับผมเคลมให้5 วิแล้วกันนะ เป็นรถที่ขับสนุกอีก1คันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้า AMG นะครับ CLS 53 ปี 2020 ราคาเพียงแค่ 4,390,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ หรือถ้าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้สามารถจัดได้ยอด 4 ล้านบาทหรือดาวเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาได้ที่เพจ Mccoy หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ต้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูยอดจัดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนจะลากันไปเดี๋ยวพาไปดูการขับขี่ของเจ้า CLS 53 กันนะครับไป มาครับมาในส่วนของการขับขี่กันเดี๋ยวต้นจะขับขี่ให้ดูนะฮะ ว่าเจ้า CLS 53 เนี่ยพละกำลังและช่วงล่างเขาเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนี่นะฮะ Dynamic นิดนึงนะ ตอนนี้ Individual ปรับเอง Comfort Sport Sport Plus นะครับต้นจะเลือกเป็นโหมด Comfort ละกันนะให้ขับนิ่มๆ นุ่มๆ นะครับไป 1 2 3อ้าว100แล้วนะครับ100แล้วนะครับต้นทำให้ดูแค่นี้แล้วกันนะก่อนจะจากกันไป นะครับสำหรับอัตราเร่งของ Mercedes-Benz นะครับ ถึงอู่แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของ Mccoy เราเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้นกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ